สิบ อ่าคนไข้เขาก็คือวันนี้เนาะหมอว่าความดันมันเริ่มสูงขึ้นแล้วนะหมอจะให้ยาความดันตัวมิลลิกรัมน้อยๆ เนาะเริ่มทานดูก่อนนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะแล้วก็เรื่องไอยาตัวนี้มันจะช่วยเรื่องของลดเรื่องของไข่ขาวรั่วในปัสสาวะด้วยเนาะรอบที่แล้วที่ตรวจตรวจปัสสาวะไปที่โรงพยาบาลมันจะมีไข่ขาวรั่วนิดนึง นะคะก็คือจะช่วยชะลอเรื่องของไข่ขาวรั่วในปัสสาวะเรื่องของโรคไตอะค่ะ
ค่ะ
เนาะเพราะว่าเบาหวานเนี่ยมันจะเริ่มเริ่มมีอาการที่โรคไตโดยการเริ่มมีไข่ขาวรั่วในปัสสาวะ เนาะตอนนี้มันมีออกมานิดหน่อยประมาณหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมาวัดความดันซ้ำที่รพสตได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ค่าไตอะไรก็คือความไขมันอะไรอยู่ในเกณฑ์ปกติแต่ยาไขมันหมอให้กินต่อนะคะครึ่งเม็ดนะแล้วก็ยาความดันกินต่อเหมือนเดิมเนาะแล้วให้ลดอาหารเค็มนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาดูอีกทีเดือนธันวาเนาะที่มีนัดที่ที่รพสตนะคะ
หนึ่งเม็ด ค่ะ
วันนี้มีอะไรเพิ่มเติมไหมคะมีอะไรอยากสอบถามไหม
คุณหมอบอกว่ายาความดันหนึ่งเม็ด ปกติหมอให้ให้ให้อยู่ วันละครึ่งเม็ด
อ๋อแล้วแล้วกินมานานหรือยังพี่ตัน
นานแล้วค่ะหมอ นานแล้ว
ครึ่งเม็ดเนาะแล้วครั้งล่าสุดเท่าไหร่นะความดันที่มาที่ที่เจอหมอรอบที่แล้ว
ใช่ ไม่ชัวร์ ได้
ร้อยร้อยสามเก้าค่ะหมอ
อ๋อปกติอยู่เนาะโอเค
ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ขึ้นนิดนึงตื่นเต้นหรือเปล่า ได้ได้ไม่เป็นไรก็กินเท่าเดิมก่อนนะแล้วเดี๋ยวหมอนัดดูอีกทีตอนธันวาวันที่ยี่สิบใช่ไหมพี่ตัน
ค่ะ
ได้ถ้ายังสูงอยู่อันวามาดูอีกทีนะ
ได้ค่ะ
ค่ะคุมอาหารแล้วก็ลดอาหารเค็มนะคะ